<coughs> วันนี้นะ อืม อืมกำลังนอนหลับอยู่สบาย อืม เสียงอะไรวะ เอ้ย ร้าน เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่อง เล่าเรื่องให้กับผู้ชมฟังนะครับ ลีลาสักหน่อยหนึ่ง เอาละครับ วันหนึ่ง วันหนึ่งผมได้นอนหลับ แล้วผมก็ได้นอน นอนไปนอนมา ผ่านไปแล้วสองชั่วโมงกว่า ตอนนั้นสักประมาณสองทุ่ม ตอนนั้นอะผมก็ได้นอนกรนหนักนิดนึง และผมได้ฝันถึงคุณ ผมได้ฝันถึงคนหนึ่ง ไม่ดิผมได้ฝันถึงคนหนึ่งที่กำลังชี้ไปถึงกางเกงที่เขาได้อธิบาย เขาได้บอกว่าอันนี้นะตื่นรีบตื่นมีผีกางเกง มีผีกางเกงป้วนเปี้ยน จำเตียน ผมก็ฝันไปสักพักหนึ่งผมฝันไปสักพักหนึ่ง ผมก็ได้ทำการ นี่ ผมก็ได้นอน นอนไปนอนนอนมาสักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกเหมือน ผมก็ได้ยินเสียงใครสักอย่างหนึ่งอยู่ตรงหน้าต่าง แล้วเขาบอกว่า แล้วผมก็ได้ตื่นมา แล้วฝันนะก็บอกว่าห้ามส่งเสียงดัง แล้วผมได้ออกไปแนมอยู่ที่หน้าต่าง ผมได้เห็นผู้ชายคนหนึ่งเขาเดินเดินไปแล้วเขาก็เจอผีกางเกง ถือไฟอยู่ดีๆเขาก็เนี่ย นี่คือเขาถือไฟ แล้วเขาก็เดิน แล้วเขาก็เจอผีกางเกง แล้วเขาก็ทำสีหน้าแปลกๆใส่ และหลังจากนั้นพอผ่านไปไม่นาน เขาเริ่มหวาดกลัว ผีกางเกงนั้นได้อ้าปากอ้าตรงชายกางเกงออกมา แล้วเขาได้ <laughs> เขาได้ทำการกัดไปตรง เขาได้ทำการถูกตัดหัวไป หัวเขาก็หลุด นี่ หัวเขาก็หลุดแล้วผม แล้วผมที่แนมอยู่จากหน้าต่าง ผมเห็น แล้วผมก็ดูไปดูมา มันก็เริ่มชัดเจนขึ้น มา แล้วหลังจากนั้นผมก็ หลังจากนั้นผมก็ทำการ ปิดไฟ ไว้ แล้วผีตอนนั้นก็ดูเหมือนจะมองไม่เห็นผม นี่ก็คือตัวผมนะ เอาล่ะ แต่ว่า มีกฎเกณฑ์เขาก็บอกไว้ว่า ถ้าเจอผีกางเกงตัวนี้ ผีกางเกง นะทุกคน วาดเอา นี่ ได้แนมเห็นชายคนนั้นถือฆ่าตาย แต่มาดู สิ่งที่ผม นี่ไง เนี่ยมีทั้ง นี่มีทั้งไฟฉายเขา ใช่ นั่นแหละ ก็จบไปแล้วนะครับ เรื่องโคตรสั้นนะครับ แค่นี้แหละ บาย